ครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุค นะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมดตอนนี้นะครับห้าเนื้อด้วยกัน มีตั้งแต่เนื้อทองสำริดนะครับเนื้อเสวตโลหะนะครับเป็นโลหะสีขาวเนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อ ทองแดงเก่านะครับเนื้อทองแดงรมดำแล้วเนี่ยห้าเนื้อ นะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับตัวโลหะขาวนี่แหละนะครับก็ต้องสั่งต่างหากซึ่งต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับ เหรียญเนี่ยผ่านกระบวนการนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ชมนะครับการถ่าย ในลักษณะของการกดเหรียญการปั๊มเหรียญซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้จะมีการรันเลขนะครับแม้แต่เหรียญตัวอย่างเนี่ยก็จะรันเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ทุกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับจะมีการดึงออกมาสองเหรียญ เพื่อให้เป็นเหรียญนะครับที่เป็นต้นแบบ อนาคตไม่รู้แหละนะครับว่าเหรียญจะดังไม่ดังนะครับแต่จะไม่ต้องมาถกเถียงกันว่าขอบข้างเป็นยังไงน้ำหนักเป็นยังไงสีเป็นยังไงปลอมไหมไม่ปลอมนะครับต้องบอกว่าเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวในรูปเนี่ยเราจะให้ท่านดูเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงเก่านะครับเนื่องจากว่าถ่ายภาพเนี่ย ถ่ายได้ค่อนข้างง่ายเนื่องจากสีเนี่ยไม่ได้มีมาความมันวาวนะครับ ทำให้ ภาพเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับเหรียญจริงที่สุดนะครับมาชมไปด้วยกันนะครับโดยลักษณะเหรียญนี้นะครับ เราเนี่ย เขาเรียกว่า ได้ใช้ตามต้นแบบเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์แบบผ่าปากนะครับซึ่งความ สอดคล้องความเหมือนเนี่ย ใช้คำว่าประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีบางตำหนินะครับที่ ก็ให้มีความต่างเล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะมีจุดที่เป็นจุดตำหนิเพิ่มเติมไปอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้ดูเนี่ยและรู้ว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญย้อนยุค นะครับสำหรับด้านหน้าส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นยันนะครับ ที่ เขียนโดยหลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับจะได้รับ เข้าพิธีอธิษฐานจิตนะครับพุทธภิเษกเนี่ยใน วันที่สี่วันที่ห้าธันวาคมนะครับในช่วงสองวันนี้นะครับที่มหาวชิรกรบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับโดย เงินนะครับที่ท่านทำบุญนะครับซึ่งบุญก็จะทำเนี่ยก็คือทำตรงไปที่นู่นนะครับก็จะแบ่งออกเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับตอนนี้มีหลักๆนะครับก็จะมีกิจกรรม โรงภัตตาคะนะครับโรงภัตตาหารในสำหรับสามเณรนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัย มหาวชิราลงกรณบดินทรเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือกนะครับ
นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานนะครับแม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊มแล้วด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อ เสวตโลหะเป็นโลหะสีขาวนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับ นี้ นี้นะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ
นี่เป็นกระบวนการการตัดขอบข้างเหรียญนะครับซึ่งทุกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเราจะเก็บไว้สองเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นขอบข้างเนี่ยนะครับก็จะ ดูได้ชัดเจนเลยว่าทุกหนึ่งร้อยนะครับจะเป็นอย่างไรจะเก็บตัวอย่างไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการตัดก็ดีนะครับและแต่ละเนื้อก็จะรันเลขเรียงไว้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำเป็นมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตก็จะสามารถตรวจสอบกลับเข้ามาได้นะเพราะว่าเหรียญตัวอย่างในแต่ละทุกหนึ่งร้อยเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ครับ ส่วนคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับซึ่งจะทำในวาระนี้ด้วย